อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนหน่วยของเล่นกันค่ะ และวันนี้ครูซานีก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ เด็กๆอยากดูกันไหมคะ อยากดูใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากดูเด็กๆไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตั้งใจกันด้วยนะ
เรื่องของเล่นน้อยใจ ณ มุมหนึ่งในห้องของเล่นของเด็กชายกอล์ฟ ของเล่นต่างๆกำลังนั่งคุยกัน วันนั้นหนูกอล์ฟใช้ฉันขว้างใส่แมวเหมียว ฉันก็เลยตกลงไปในบ่อโคลนจนคุณแม่ต้องเก็บไปล้าง
ส่วนหุ่นยนต์อย่างฉันก็โดนจับแยกแขนขาไปคนละทาง ฉันเจ็บน่าดูเลย ส่วนเครื่องบินอย่างฉัน หนูกอล์ฟไขลานจนหัก ฉันบินไปไหนไม่ได้อีกแล้ว อยากบอกว่าพวกเรานี้ ของเล่นก็มีหัวใจ จะเตะขว้างปายังไง เราไม่เคยโกรธเจ้านาย
เราจะทำยังไงดีนะ ที่จะให้หนูก๊อฟรักพวกเราบ้าง
ฉันรู้แล้วล่ะ ทุกคนเอียงหูมาสิ ฉันจะบอกให้
แล้วบรรดาเหล่าของเล่นก็ประชุมวางแผนกัน เช้าวันต่อมา กอล์ฟเดินเข้ามาในห้องของเล่น
วันนี้เราเอาลูกบอลไปขว้างใส่แมวเหมียวอีกดีกว่า ลูกบอลอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่เอง
เมื่อกอล์ฟจะเดินไปหยิบลูกบอล ทันใดนั้น ลูกบอลกลมกลมจะกลิ้งกลิ้งไป กลิ้งหนีเจ้านายไม่ให้เล่นเรา
ลูกบอลของฉันจะหนีไปไหน กลับมานะ
เมื่อกอล์ฟจะเดินไปหยิบหุ่นยนต์ ทันใดนั้น
หุ่นยนต์เดินเดินเดินไปให้ไกลเดินหนีเจ้านายไม่ให้เล่นเรา
เราไม่เล่นหุ่นยนต์ก็ได้ เล่นอย่างอื่นดีกว่า
เมื่อก๊อฟจะเดินไปหยิบเครื่องบิน ทันใดนั้น
เครื่องบินบินบิน บินไปไกลไกลบินหนีเจ้านายไม่ให้เล่นเรา
เครื่องบินของฉันจะหนีไปไหน กลับมานะ
แต่ไม่ว่าก๊อฟจะเดินไปหาของเล่นอันไหน ของเล่นก็จะพากันหนีหนูก๊อฟไม่ยอมให้เล่น
เออทำไมไม่มีใครยอมให้หนูก๊อฟเล่นเลย แล้วหนูก๊อฟจะต้องทำยังไงล่ะ ของเล่นจ๋า หนูก๊อฟขอโทษ กลับมาหาหนูก๊อฟเถอะนะ
ก๊อฟหยุดร้องไห้เถอะนะ พวกเราจะยอมให้หนูก๊อฟเล่นเหมือนเดิม
ของเล่นอย่างพวกเรานี้ คงมีความสุขมากมาย เจ้านายรักและดูแล เล่นแล้วเก็บเข้าที่เดิม
หนูก๊อฟสัญญาว่า ต่อไปจะไม่รังแกพวกเธออีก เล่นแล้วก็จะเก็บเข้าที่ เพราะหนูก๊อฟไม่อยากให้ของเล่นน้อยใจแล้วหนีไปอีก
พวกเราแค่น้อยใจแต่ตอนนี้เราหายแล้วล่ะ
พวกเราแค่น้อยใจแต่ตอนนี้เราหายแล้วล่ะ เพราะต่อไปหนูก๊อฟจะเป็นเด็กดีและรักเรามากกว่าเดิมนะสิ
ตั้งแต่นั้นมา ก๊อฟก็เล่นของเล่นอย่างระมัดระวัง และเก็บเข้าที่เรียบร้อย ของเล่นเหล่านั้นจึงอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับก๊อฟอย่างสนุกสนานและยาวนาน
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชื่อของเล่นกันนะคะ ของเล่นนะคะ มีหลายชนิด เช่น ตุ๊กตา หุ่นยนต์ ลูกบอล ไม้บล็อก รถของเล่น ตัวต่อพลาสติก เครื่องดนตรี เครื่องเล่นสนาม และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ของเล่นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเด็กนะคะ ทำให้เด็กเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน พัฒนาทักษะทางด้านต่างๆ ฝึกความคิดและจินตนาการนั่นเองค่ะเด็กๆ และที่บ้านของเด็กๆล่ะคะ มีของเล่นอะไรที่น่าเล่นและฝึกพัฒนาการของเด็กๆบ้างเอ่ย ค่ะ วันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าของเล่นแต่ละประเภทมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้าง ภาพอะไรเอ่ย ว้าว ภาพอะไรคะเด็กๆ เด็กๆว่าภาพที่เด็กๆเห็นคือภาพอะไรภาพที่เด็กๆเห็นคือภาพ ภาพรถของเล่นนั่นเองค่ะเด็กๆ ว้าว รถของเล่นมีสีอะไรบ้างคะเด็กๆ สีหลังคาคือสีแดง ตรงนี้คือสีอะไรคะ สีเขียว แล้วตรงนี้สีอะไรเอ่ย ไฟข้างหน้าสีอะไรคะ สีเหลืองนั่นเอง รถของเล่นค่ะ ภาพต่อไปเลยนะคะ เด็กๆว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรเอ่ย ว้าว ค่ะเด็กๆ ภาพที่เด็กๆเห็นนี้คือภาพอะไรคะ มีสามเหลี่ยมอยู่ข้างบน ภาพไม้บล็อกนั่นเองค่ะเด็กๆ ไม้บล็อกเป็นรูปทรงต่างๆ ซึ่งทำมาจากไม้แล้วก็มีสีสันต่างๆ น่าเล่นมากเลยใช่ไหมคะ ภาพไม้บล็อกค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นคือภาพอะไรเอ่ย โอ้โอ ภาพนี้เห็นเป็นสีนี้ก็คือเป็นกลมๆ แล้วก็มีเส้นแบ่งใช่ไหมคะ ก็คือภาพเกมจับคู่นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นวงกลม มีครึ่งวงกลมให้มาจับคู่กัน อันนี้เป็นเส้นหยักๆ อ่า อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม มีสีเขียวกับสีฟ้า ค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นคือภาพอะไรเอ่ย อ๋อ มีไม้สองอัน มีกลมๆ เอ๊ะ ภาพ ภาพกองนั่นเองค่ะเด็กๆ กอง กองของเล่นสำหรับตีเป็นเครื่องดนตรีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพอะไรเอ่ย ว้าว หน้าตาคุ้นๆมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรนะ ค่ะเด็กๆ ภาพที่เด็กๆเห็นคือภาพ อ๋อ เครื่องเล่นสนามนั่นเอง เหมือนเครื่องเล่นสนามที่โรงเรียนเราเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ เครื่องเล่นสนาม
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนหน่วยของเล่นกันจบแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักชื่อของเล่นหลายชนิดเลย เด็กๆลองดูที่บ้านนะคะ ว่าของเล่นของเด็กๆมีชื่อว่าอะไรกันบ้างนะ และหมั่นฝึกฝนทบทวนการเรียนของเราทุกวันเลยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูซานีต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ บ๊ายบาย